เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธชุดที่หนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ เจ็ดสิบหก กันเลยค่ะ ข้อ เจ็ดสิบหก นะคะ โจทย์ถามว่าความถี่ของจีโนไทป์สามชนิดได้เปลี่ยนแปลงไปในเวลา ห้าสิบ ชั่วรุ่นในประชากรหนึ่งดังนี้อ่ะแล้วก็จีโนไทป์ เอ เอ เปลี่ยนจาก ศูนย์จุดสองห้า เป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ จีโนไทป์ A ใหญ่ A เล็ก เปลี่ยนจาก ศูนย์จุดห้าศูนย์ เป็น ศูนย์จุดสองห้า และจีโนไทป์ A เล็ก A เล็ก เอ่อ เป็น ศูนย์จุดสองห้า เท่าเดิมนะคะ และโจทย์ก็กำหนดให้กอไก่คือการอพยพ ขอไข่ประชากรมีขนาดใหญ่ คอควาย การผสมพันธุ์อย่างสุ่ม งองู genetic drift แล้วโจทย์เนี่ยก็ถามว่าปัจจัยใดนะคะในกอไก่ขอไข่คอควายและงองูเนี่ยที่มีผลน้อยที่สุดต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประชากรนี้อ่ะทีนี้เรามาพิจารณาดูกัน ข้อ เจ็ดสิบหก เนี้ยจะสังเกตได้ว่าความถี่ของจีโนไทป์ A ใหญ่ A ใหญ่และ A ใหญ่ A เล็กเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วภายใน ห้าสิบ ชั่วรุ่นเท่านั้นอ่ะการที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้เนี่ยการที่เราจะรู้ว่าปัจจัยใดในกอไก่ถึงงองูที่มีผลทำให้ความถี่จีโนไทป์มันเปลี่ยนแปลงไปมากๆเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเออมันมีภาวะภาวะหนึ่งที่ทำให้ความถี่อัลลีลของประชากรเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเลย เราไปทำความรู้จักภาวะนั้นกันก่อนดีกว่าอ่ะเงื่อนไขที่พี่พูดไปเนี่ยก็คือเรียกว่าภาวะสมดุลฮาร์ดี้ไวเบิร์กนั่นเองค่ะภาวะสมดุลของฮาร์ดี้ไวเบิร์กเนี่ยมันคือภาวะที่ทำให้ความถี่อัลลีลของประชากรในแต่ละรุ่นไม่เปลี่ยนแปลง อ่ะแล้วมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่จะทำให้ประชากรเนี่ยอยู่ในภาวะสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์กเดี๋ยวเรามาดูกัน เงื่อนไขแรกนะคะก็คือประชากรเนี่ยจะต้องมีการผสมพันธุ์แบบสุ่ม ก็คือไม่มีการเลือกคู่ในการผสมพันธุ์นั่นเอง หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า random mating นะคะ อ่ะ เงื่อนไขต่อมาก็คือจะต้องไม่มีการกลายหรือ mutation เกิดขึ้น อ่ะ เงื่อนไขที่สามนะคะ ประชากรเนี่ยจะต้องมีขนาดใหญ่ และไม่เกิด genetic drift genetic drift เนี่ยก็คือ การที่ ประชากรเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างรวดเร็ว อาจจะเนื่องมาจากพวกภัยธรรมชาติน้ำท่วมหรือว่า ไฟป่าอะไรประมาณนี้ค่ะ เงื่อนไขที่สี่ก็คือ ประชากรเนี่ยต้องไม่มีการอพยพเข้าออก หรือว่าอพยพย้ายถิ่นฐานใดๆ เงื่อนไขที่ห้านะคะ เงื่อนไขสุดท้ายก็คือประชากรเนี่ยต้องไม่ถูกคัดเลือกทางธรรมชาติ หรือว่าจะต้องไม่เกิด natural selection นั่นเอง พี่ตกคำว่าทางนะคะ พี่ขอแทรกเข้าไป อ่ะ สำหรับ เงื่อนไขที่ทำให้เกิดภาวะสมดุลของฮาร์ดีไวเบิร์กเนี่ย ก็คือมีทั้งหมด ห้า ข้อดังนี้ ก็คือประชากรต้องผสมพันธุ์แบบสุ่ม ไม่มีการกลายหรือว่า mutation เกิดขึ้น ประชากรต้องมีขนาดใหญ่และไม่เกิด genetic drift ประชากรไม่มีการอพยพเข้าออก และไม่ถูกคัดเลือกทางธรรมชาติ หรือว่าไม่ไม่มี natural selection เกิดขึ้น ถึงจะทำให้ความถี่อัลลีลในประชากรแต่ละรุ่นเนี่ยมันคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อ่ะ แต่โจทย์เนี่ยเขาถามว่า ความถี่จีโนไทป์สามชนิดเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลยภายในช่วงเวลา ห้าสิบ ชั่วรุ่น แล้วโจทย์อยากรู้ว่าในระหว่างกอไก่ถึงงองูเนี่ยปัจจัยใดที่มีผลน้อยที่สุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประชากรนี้อ่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่า มันมีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งในห้าปัจจัยเนี้ย มันก็จะทำให้ความถี่อัลลีลหรือว่าความถี่จีโนไทป์ในประชากรเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงถูกไหมคะ แต่ถ้า มันอยู่นอกเหนือจากห้าข้อเนี้ยมันก็จะทำให้ความถี่อัลลีลหรือว่าความถี่จีโนไทป์ในประชากรเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเหมือนที่มันเกิดขึ้นอ่า มาไล่ดูกันกอไก่ถึงงองู ข้อกอไก่นะคะ การอพยพ ถ้าเราต้องการให้ประชากรอยู่ในภาวะสมดุลของฮาร์ดีไวเบิร์กเนี่ย มันต้องไม่มีการอพยพเข้าออก ดังนั้นถ้ามีการอพยพเข้าออกเนี่ย จะทำให้ความถี่อัลลีลหรือว่าความถี่จีโนไทป์เนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ อ่ะ เราก็โน้ตไว้ว่าการอพยพเนี่ยจะทำให้ความถี่อัลลีลเกิดการเปลี่ยนแปลง ต่อมามาดูขอไข่กันบ้าง ขอไข่ประชากรมีขนาดใหญ่ ถ้าประชากรมีขนาดใหญ่เนี่ย มันก็จะทำให้ความถี่อัลลีลในประชากรแต่ละรุ่นเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปได้ยากอ่ะ ดังนั้น ถ้าประชากรมีขนาดใหญ่ ความถี่อัลลีลหรือว่าความถี่จีโนไทป์จะคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ต่อมาคอควาย การผสมพันธุ์อย่างสุ่ม การผสมพันธุ์อย่างสุ่มหรือว่า random mating เนี่ย ก็มีผลทำให้ความถี่อัลลีลในประชากรแต่ละรุ่นไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่าคงเดิมถูกไหมคะ อ่ะ เราก็โน้ตไว้ว่า ความถี่อัลลีลจะคงที่ ต่อมางองู genetic drift genetic drift เนี่ย ถ้าเราต้องการให้ประชากรอยู่ในภาวะสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์ก มันจะต้องไม่เกิด genetic drift ถูกไหม แต่ถ้ามันเกิด genetic drift ขึ้น ความถี่อัลลีลหรือว่าความถี่จีโนไทป์เนี่ย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเลย อ่ะ ดังนั้น ตามแผนภาพเนี่ย เราจะเห็นว่าความถี่จีโนไทป์มันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็ว ปัจจัยที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ได้เนี่ย ก็คือ มันคือปัจจัยกอไก่กับปัจจัยงองู คือมันจะต้องเกิดการอพยพและเกิด genetic drift ขึ้นแน่ๆ ถึงทำให้ความถี่จีโนไทป์มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแบบนี้อ่ะ แต่โจทย์เนี่ยเขาถามว่าปัจจัยใดที่มีผลน้อยที่สุดต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ดังนั้นเราก็ต้องตอบอันที่มันตรงกันข้ามกับกอไก่และงองูนะ ดังนั้นอันที่มี ผลน้อยที่สุดเนี่ยก็คือการผสมพันธุ์อย่างสุ่ม และการที่ประชากรมีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ ดังนั้นสำหรับข้อ เจ็ดสิบหก เนี่ยจึงต้องเลือกตอบช้อยที่มีขอไข่และคอควาย นั่นก็คือช้อยข้อ สอง นั่นเองค่ะ อ่ะ สำหรับข้อ เจ็ดสิบหก นะคะ น้องๆก็ต้องรู้ก่อนว่า ปัจจัยอะไรเนี่ยที่มันทำให้ความถี่อัลลีลหรือว่าความถี่จีโนไทป์มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และน้องๆต้องดูให้รอบคอบว่าโจทย์เนี่ยเขาถามถึงปัจจัยที่มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ หรือว่ามีผลน้อยที่สุดอ่ะ แล้วน้องๆก็ถึงจะเลือก ข้อที่มันถูกต้องนะคะ ไปตอบในข้อนี้นั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูคลิปความรู้อย่างน้อยวันละคลิปนะคะ